ลงเรื่องเก่าอะค่ะ
เรื่องเก่า ทาง นักข่าวทาง ThaiPBS นะครับเพิ่นมาให้แรงใจ มา
หัวเราะใส่คุณกนิษฐาแบบนี้เลย
เอากล้องมาถ่ายเนี่ยเอากล้องมือถือถ่ายเองเลยคือกล้องมือถือตัวเดียวนี่ก็ได้แล้ว
ค่ะเพราะเดี๋ยวนี้นะใครๆเขาก็ทำช่องแบบนี้ใช้กล้องมือถือตัวเดียวถ่ายเองตัดต่อเองเสร็จสรรพค่ะแล้วก็พาไปดูกันทางช่องนะคะ YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรเลยอย่างอันนี้ก็มาถ่ายทำด้วยในงานกิจกรรมรวมพลพี่น้องศิลปินค่ะที่ก็เจอเพื่อนๆเยอะเลยอันนี้ยิ่งดีเนาะเจอคนดังเยอะ
ใช่ค่ะ
พี่หญิงยงหยอดวงงามแม่บัวผันทางโสแล้วก็สามสาวเจนนุ่นโบซูเปอร์วาเลนไทน์ด้วยค่ะที่พี่ปอยฝ้ายถ่ายอยู่นี้เป็นบรรยากาศนะคะมอบอาหารช่วยผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 ไม่ใช่ที่ไหนค่ะแค่หน้าค่ายท็อปไลน์มิวสิกนั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นการทำคอนเทนต์ออนไลน์ที่พี่ปอยฝ้ายมาลัยพรนั้นบอกว่ากำลังสนุกคักๆเลยทีเดียวค่ะปล่อยคลิปใหม่ทุกวันเลยก็คือไม่ได้วางธีมเอาไว้นะคะแต่ว่าพี่ปอยฝ้ายเนี่ยบอกว่าทำทุกอย่างอย่างเมื่อกี้หว่านแหจับปลาก็ทำอวดงานศิลปะเขียนป้ายหมอลำหรือว่าจะมาร้องเพลงนะคะซึ่งทำมาตั้งแต่สมัยอยู่วงแม่นกน้อยคณะเสียงอีสานแล้วก็กลายเป็นจุดขายค่ะ วันนี้ตลกหมอลำจึงกลายเป็น Youtuber ไฟแรงนะคะเปิดช่องตัวเองมา 5 ปีคึกคักค่ะแล้วก็เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาได้ฉลองรับโล่เงินจาก YouTube ด้วยนะคะเพราะว่าผู้ติดตามถึงหลักแสนแล้วตอนนี้ทะลุ
นักข่าวทางไทย PBS นะครับเพิ่นมาให้แรงใจ
200,000 ซับแล้วค่ะ
จุดเริ่มก็คือมีหมอลำรุ่นน้อง หัวหน้าคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงโจยมนินเขาเป็นแบบว่าคนรู้จักน้องมากเพราะทาง YouTube น้องก็เลยว่าพี่มันสำคัญมากนะ มันเป็นการโปรโมตตัวเองเราอย่าไปหวังค่ารายได้จาก YouTube เราไม่หวังตรงนั้นเราหวังแบบว่าชื่อเรายังอยู่ในแวดวงอยู่ เผื่อเรามีธุรกิจข้างหน้าเผื่อเรามีงานเพลงอะไรเราก็ฝากทางช่องเราได้เลย มันต่อยอดให้เราหลายๆด้านคอนเสิร์ตไล่โลกโควิด ให้พี่น้องมีแต่ความสุขเมื่อนี้ฟังหมอลำจากปอยไฟหน่อยมาเลยพรพนะ ผู้เฒ่าบ่ต่อบ่ได้เอื้อนแปดสองหน เวียนมาเรามีผลให้ฟ้าฝนคือคนบ่พอ
ม่วนๆแบบนี้นะคะมาคนเดียวก็มันได้ค่ะนี่เป็นเม็ดเล่หมอลำม่วนซื่นใจไล่โควิดพอจัดให้คุณผู้ชมปุ๊บคนดูขึ้นเป็นแสนวิวเลยค่ะเป็นหนึ่งในเนื้อหาคลิปที่พี่ปอยฝ้ายมาลัยพรนะคะฟังเสียงแฟนๆนี่แหละบอกมาว่าเปิดหมอลำม่วนๆหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ขับรถอยู่นะคะฟังในมือถือนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปพี่ปอยฝ้ายเขาเลยจัดให้
สวัสดีครับพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเช่นเดิมเช่นเคย นะไปพี่น้องครับ
แล้วก็ที่เห็นนี้นะคะ
ไปลง พักบุ้งกันครับหาหมอว่างลง
มีเข้าสวนหลังบ้านด้วยไปทำคลิปอนุรักษ์นะคะมีทั้งตามฮอยแหล่อีสานทวนกลอนย้อนอดีตทำออกมาหลายรูปแบบเลยค่ะ
อีสิได้แซมบักโควิดมาลงแหม <laughs> มันได้ก็ได้ยังไง แม้กระทั่งโปรแกรมตัดต่อไงพี่ต้องมาถ่ายแล้วพี่ต้องมาตัด ใส่ background ใส่เสียง sound ใส่อะไร ภาพนี่ก็เป็นพ่อภาพนั้นก็เป็นลูกตัวเองเล่นเองเงี้ย กล้องก็กลับไปกลับมาตั้ง ถ่ายหลายๆช็อตทีนี้ เวลาตัดต่อ โอ้โหเจ้าพ่อเอ้ย งงทีเนี้ยอันไหนก่อนอันไหนหลัง
ก็เข้ามาจับสื่อใหม่นะคะ นักร้องวัย 43 ปีบอกว่าสนุกค่ะ เรียนรู้ตัดต่อเองแล้วก็ต้องคิดเสนอไอเดียทุกวันนะคะ แต่ว่าช่วงกักตัวแบบนี้อยู่บ้านมีอุปสรรคหน่อย ไปถ่ายที่ไหนไกลๆไม่ได้ อย่างที่คุณผู้ชมเห็น location หนึ่งก็คือหลังบ้านนั่นแหละ เดินเข้าไปมีต้นไม้ใบหญ้ามีสวนผักนะคะ ซึ่งตอนนี้เริ่มจับทางได้แล้วว่าผู้ชมชอบการนำเสนอแบบไหน ก็คือเป็นแบบตัวเองนี่แหละ ไม่ต้องมาปั้นแต่งไม่ต้องหล่อเหลาอะไรนะคะพี่ปอยฝ้ายยังมองการไกลว่าถ้าหากสร้างตัวตนทางออนไลน์ได้ ก็อาจจะเป็นอีกช่องทางในการทำสื่อได้ค่ะ